วันนี้2 องศานะคะ จะพาไปทำงานข้างนอกกันนะคะ จะพาไปลองผ้าใบเรือค่ะ ขนใส่รถก่อนนะคะ ไปทำงานข้างนอก ซึ่งอากาศหนาวเย็นนะคะ 2 องศาค่ะ ไม่มีแดดด้วยวันนี้ แดดหมดนะคะ แดดมาแต่เช้าแป๊บนึงแล้วก็หายไปแล้ว เอาของใส่รถไว้นะคะ จะพาไปลองผ้าใบเรือนะคะทำงานข้างนอกค่ะวันนี้ อากาศหนาวเห็นไหมคะ ต้องมีหมวกมี เสื้อหนาๆนะคะ ถึงจะทำได้ทำลำบากนะคะ คุณที่อยู่เมืองไทยเนี่ยโชคดีมากแล้วค่ะทำงานไม่ต้องหนาวขนาดนี้ นี่เราทำกลางแจ้งนะคะผ้าใบเรือถ้าไม่ลองก็จะเย็บก็จะใส่ไม่ได้ค่ะต้องลองให้เป๊ะๆก่อนแล้วถึงจะมาเย็บอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ จะถึงแล้วนะคะเมืองที่เรามาทำงานมาลองผ้าใบเรือวันนี้นะคะหิมะยังอยู่เต็มอยู่เลยค่ะเมืองนี้ ออกจากนอกเมืองมาประมาณหลายสิบโลอยู่นะคะ โน่นเป็นที่เรือที่อยู่บางคันบางลำนะคะยังไม่เอาออกจากผ้าใบนะคะ แต่ลำนี้เขาต้องการไวเขาก็เลยให้เรามาลองไวนะคะเป็นลำสุดท้ายที่เรา มาถ่ายรูปก่อนจะไปเมืองไทยนะคะลำนี้ เห็นไหมคะอีกหลายลำยังไม่เอาออกเลย ไหนยังอีกกี่ทาอุดเหรอ
การถ่ายรูปก็ได้ลงให้ดูไปแล้วนะคะ
ยังโมของเนาะ ดูค่ะ มีแดดเขาจะพา
ย้อนไปดูได้ค่ะ
จูงน้องหมูน้องหมา เจ้าของมารอแล้วค่ะอีกหลายลำยังไม่ได้เอาออกจากผ้าใบนะคะ นี่ค่ะเจ้าของมาช่วยถือ อีกหลายลำยังไม่ได้เอาออกนะคะ แต่ลำนี้เขาออกให้ก่อน น้ำที่เมืองนี้ หายแล้วค่ะไม่เป็นน้ำแข็งแล้ว แต่ยังมีที่หิมะยังมีอยู่ประปรายนะคะ ดูค่ะเรือหลายลำยังไม่เอาออกจาก คุมนะคะเพราะว่า จะต้องคลุมไว้ไม่งั้นหิมะลงไปเต็มบนเรือค่ะ
เรือลำนี้เป็นลำแรกของปี 24 นะคะ
ยังดีค่ะมีเจ้าของเข้ามาช่วยนะคะ สองคน นี่เรือค่ะเป็นเรือ ไม่ใหญ่มากนักนะคะ ค่ะถึงแล้วนะคะทุกคนวันนี้พามาลองเรือลำนี้ค่ะ เรือลำนี้ซึ่งเราถ่ายรูปไว้ก่อนที่จะไปเมืองไทยนะคะ พอดีเขาต้องการด่วนกลับมาเขาก็รีบโทรตามให้เรามาลองได้เลยนะคะ นี่ค่ะยังดีมีเจ้าของเขาช่วยด้วย การลองนี่จะต้อง ช่วยกันนะคะคนเดียวทำไม่ได้นะคะพอดีเจ้าของเรือเขาใจดีเขาก็ช่วยเราด้วยนะคะ เราก็คอยส่งให้ส่งอุปกรณ์ให้เอา จริงๆก็ขึ้นไปก็ได้แต่ถ้า สองคนก็น่าจะได้อยู่นะคะ อากาศเย็นค่ะ3 องศาแต่มีแดดนิดนึงก็ยังหนาวอยู่เพราะฉะนั้นที่สำคัญต้องมีถุงมือมีหมวกมีเสื้อหนาๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะคะ ไฮ <laughs> เรือลำอื่นค่ะ นู่น นี่ค่ะลำอื่นๆยังไม่ถอดออกจาก ยังมีคุมกันอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ค่ะมีลำของเราเนี่ย ลำของเราที่เอามาลองเพราะว่า เขาต้องการใบเผื่อ summer มาเขาก็จะได้ออกเลยนะคะ จะได้ออกเรือไปเลยนี่ของลุงลำโน้นลุง ยังไม่ได้เอาออกเหมือนกัน ดูค่ะหน้าหนาวกับ summer จะแตกต่างกันเยอะต้องคลุมนะคะโอ้ลำนี้พร้อมออกแล้วเหรอเนี่ยดู ลำนี้พร้อมออกแล้ว นี่เขาจะเอาไม้ไปขายนะคะ เอาไม้ไปขาย for sale แล้ว นี่ค่ะให้ดูเรือลำนี้ลำนี้เขาพร้อมที่จะออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลำนี้ พร้อมออกไปแล้ว นู่นค่ะหิมะก็ยังมีประปรายอยู่ยังไม่หมดนะคะ เราทำงานกลางอย่างนี้ค่ะหนาวมากนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมสวยๆนะคะ เห็นไหมคะเรือเยอะ อุ้ย นี่ค่ะ มีคนในเรืออ้าวหาย <laughs> จะออกเลยมีคนในเรือด้วยค่ะเห็นไหมคะนู่นวิวสวยๆมีหิมะยังอยู่นะคะ นู่นหิมะข้างหลังก็ยังอยู่เต็มเลย หิมะยังอยู่ นี่เขาขนของพร้อมที่จะออกเรือกันนะมั้งคะเนี่ย นี่เราทำงานลักษณะนี้นะคะ นี่คือการลองผ้าใบเรือนะคะ ก็จะต้องเอาลองไปก่อน ก็คือเราเย็บมาแล้ว แล้วก็จะลองไปก่อนว่าจะใส่ได้หรือเปล่า จะต้องพอดีเป๊ะนะคะ ไม่พอดีเป๊ะ ลุงก็ไม่เอา ลุงแกต้องพอดีเป๊ะเลยค่ะ ดูน้ำแข็งก็ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นบางลำเขาถึงยังไม่เอาออกไงคะ ที่นี่หิมะยังอยู่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เดินต้องระวังค่ะลื่นค่ะ เห็นไหมคะ ทำงานกลางหิมะกันนะคะ หิมะยังอยู่เต็มเลยค่ะที่นี่ เห็นไหมคะ เรือก็ยังไม่ได้เอาผ้าออกกันนะคะ แต่ลุงก็ต้องทำงานเพราะว่าลูกค้าเร่งเอาค่ะ เราไปไทย3 เดือนนะคะ กลับมาก็ต้องเร่งทำให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หนาวนะคะ 3 องศาแต่มีแดดก็พอทนหน่อย พาชมวิวสวยๆด้วยนะคะ นู่นบ้านเขาอยู่ข้างบน หิมะยังเต็มอยู่ค่ะ เพราะว่านี่มันอยู่ไกลเมืองไงคะ ออกมานอกเมืองประมาณ 20 กว่าโลได้มั้งคะ เหยียบหิมะ อุ้ย หิมะยังขาวอยู่นะคะ ปวบปวบปวบอยู่ ลุงทำงานเราก็ถ่ายคลิปไป พอดีมีลูกค้าเขาช่วยค่ะ ลูกค้าใจดีเจ้าของเรือเขาใจดีเขาช่วยนะคะ เราก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาชมคลิปลัดดาใหม่ก็จะได้รู้ว่าลัดดามาอยู่เมืองนอกทำอะไรนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ทำผ้าใบเรือแล้วก็ขายจักรเย็บผ้าจากอุตสาหกรรมปื๊ดปื๊ดปื๊ดหลังใหญ่ๆนะคะ จักรเขาก็เอามาทำเย็บผ้าใบเรือพวกนี้แหละค่ะ เขาก็มาใช้เย็บผ้าใบเรืออย่างที่เราเย็บนี่แหละ เราก็เปิดได้มาประมาณหลายปีแล้วนะคะ เนี่ยลำหนึ่งก็หลายอยู่แล้วแต่ขนาดของเรือนะคะ ถ้าขนาดใหญ่ก็จะแพง ถ้ารุ่นนี้ก็แพงค่ะเนี่ย รุ่นนี้จะแพงมากเพราะว่ามันลำใหญ่นะคะ ราคาจะไม่เท่ากันค่ะ แล้วลุงแกเย็บถูกไงคะ แกเย็บถูกมาก แกเย็บแบบชนิดที่ถูกมากอะถูกกว่าเจ้าอื่นเลย แกเย็บถูกมากนะคะ แกก็เลยมีลูกค้าเยอะไงคะ เขาบอกต่อๆกันค่ะ ไม่ได้โฆษณาเลยสักแต่เดียว แกบอกว่าไม่ต้องโฆษณา เดี๋ยวลูกค้าก็บอกกันเอง แกบอก ก็จริงค่ะ ลูกค้าปากต่อปาก นี่ค่ะ นี่ชิ้นที่2ที่เราจะลองก็คืออยู่ที่นี่นะคะ ชิ้นแรกคุมไปแล้วนะคะ ข้างบน นี่ชิ้น2ค่ะ ชิ้นสอง ได้ลูกค้าใจดีนะคะ ช่วยเรานะคะ ถ้า3คนก็มันจะง่ายขึ้นนะคะ แต่เราไม่อยากปีนขึ้นไปค่ะ ลุงให้ลุงกับแกพอ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันต้องมีตัวช่วยอ่ะ ยายโมเยลเปิดแล้วหลังนายหรือทูไหมน็อก เดี๋ยวต้องขึ้นไปช่วยเขาหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ต้องขึ้นมาช่วยจับข้างนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้องช่วยจะจับเข้ามันจะได้เป็น3คน อุ้ย นะคะ ถ้ามีหลายคนมันก็จะไวขึ้นนะคะ ต้องช่วยจับค่ะ วิวสวยนะคะ ข้างหลังยังเป็นหิมะอยู่นะคะ นี่บนเรือค่ะ นี่บนเรือ เราก็ปีนขึ้นมาบนเรือนี่มาช่วยแก ถ้า3คนมันก็จะไวขึ้นนะคะ พาชมวิว วันนี้พามาทำงานนะคะ พามาชมการทำงานของลัดดาที่อยู่นอร์เวย์นะคะ นี่ค่ะ ลองผ้าใบเรือ เย็บเสร็จนะคะ พอเราเริ่มแรกเราก็ต้องถ่ายรูปเรือ แล้วก็เอาไปทำโปรแกรม แล้วก็ไปปริ้นเป็นผ้าออกมาเป็นผืนอย่างนี้นะคะ เป็นผืนอย่างนี้แล้วก็มาเย็บต่อกันนี่ค่ะ รอยเย็บ เย็บ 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 เย็บต่อกันนะคะ เย็บหน้าต่าง
Kanskje bedre du står inne.
ยายมิ้นเหรอ ไหน
Bra ut, det der, da. Det gjør det.
นี่ค่ะ จะต้องลองให้มันพอดีเรือนะคะ จะต้องลองให้พอดีเรือแล้วก็ mark ไว้ว่าพอดีแล้วหรือยังก็ต้องเอากลับไปเย็บใหม่ แล้วก็มาส่งงานจริงนะคะ ตอนนี้ก็แค่ลองนะคะ นี่เป็นการลองผ้าใบเรือนะคะ นี่ค่ะ ลองอย่างนี้ นี่ลุงต้องปีนขึ้นไปบนเรืออย่างนี้ตกมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ นี่ผ้าใบเก่าเขาถอดออกมากองไว้ตรงนี้นะคะ เขาต้องการผ้าใบใหม่ บางคนนะคะ ถ้าคนมีตังหน่อยยังไม่เก่าเลย เขาก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะการทำงานของเรา การลองผ้าใบเรือนะคะ ในนอร์เวย์นะคะ ลัดดาพาชมค่ะวันนี้ พาทำแล้วก็พาชมด้วย แต่ลุงเป็นคนทำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะต้องพอดีทุกด้านนะคะ ต้องใส่เสื้อหนาๆกันทำงานข้างนอกค่ะ นี่ค่ะ ต้องพอดีทุกด้านกัน เจ้าของอยู่ข้างในนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามันตรงกับที่เขาต้องการหรือเปล่า หน้าต่างก็มีนะคะ แต่เรายังไม่ได้ตัดออกค่ะ เห็นไหมคะ ยุงทำงานไป
นี่ค่ะ จะต้องทำเป็นหมุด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 อย่างนี้ไปรอบเรือเลยนะคะ ต้องทำหมุดหมุดไปรอบเรือเลย เพื่อที่จะไปเย็บหัวใจแล้วก็มาใส่ให้เขานะคะ ผ้าใบเรือค่ะ ต้องดึงให้ตึงนะคะ ตึงทุกจุดแล้วก็ mark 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 ไว้ตามกระดุมแป๊บ ไม่ใช่กระดุมแป๊บสิ เขาเรียกว่าอะไร เป็นปุ่ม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 ของเขาอะ ต้องให้มันพอดีกันเป๊ะ แล้วก็ mark นะคะ ทำงานบนเรือนะคะ สูงด้วย ดูน้ำค่ะ น้ำใสมากนะคะ มองเห็นหมดเลยอะ น้ำใสนะคะ ใสแต่หนาวเย็นมากเลยนะคะ ถึงจะมีแดดก็เถอะ แต่ก็ยังหนาวเย็นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เรือคลุมด้วยผ้าใบอยู่ทั้งนั้นเลยอะ เดี๋ยวจะถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ ฮัลโหล ฮัลโหล Kan jeg spørre hva koster for den? Hva koster for en pack? 120 เหรอคะ อ๋อ for winter นะคะ เป็นไม้นะคะ ไม้ที่เขาเอาไปใส่ไฟนี่ค่ะ ไปใส่ไฟตอนหนาว แก้หนาวนะคะ Tusen takk ค่ะ Tusen takk <laughs> ยายทาวิดีโอ นี่ค่ะ ต้องหมุนไปรอบๆเรือ ทำเป็น mark เป็นจุด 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 เป็นจุดนะคะ แล้วก็ไปเย็บรูปหัวใจติดให้เขา แล้วก็เอามาใส่ตรงที่ mark ไว้นะคะ กว่าจะได้เงินเขาก็ยากอยู่ลำหนึ่งอะค่ะ ยิ่งทำหน้าหนาวอย่างนี้นะคะ หน้าหนาวมีทั้งหิมะเต็มเลย หนาวนะคะ 3 องศาแต่มีแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่ เห็นไหมคะ โอ้ย เราก็แค่แผนกมาส่งของให้เขาแค่นี้ แต่ก็ยังดีค่ะ ไม่ต้องขึ้นลงเรือไงคะ ใช้เวลาหลายอยู่นะคะลำหนึ่ง โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้พามาชมการลองผ้าใบเรือนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ ลัดดาจะพาชมอีกหลายๆ ที่สวยๆ ในนอรเวย์ให้ชมนะคะ ยิ่งใกล้ซัมเมอร์แล้วก็ยิ่งมีอะไรสวยๆ ให้ชมนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ก็ชมหิมะไปด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ